สวัสดีครับ พามาชมสวนบักนาวกันครับ สวนมะนาว ดูดิ ต้นนี้มีกี่ลูก ฝนไม่ค่อยตก ฝนเริ่มจะห่างๆไป ลูกก็น้อยครับ นี่ครับ เจอแล้ว <laughs> ก็โอเคเลยครับ ได้เก็บไปกินเยอะแล้ว ไปทำน้ำมะนาวกิน นี่ต้นนี้มีเยอะ ต้นนี้มีเยอะครับ นะ ต้นนี้มีเยอะอยู่ นี่ครับ วิธีรดน้ำ ไม่ต้องรดครับ ทำอย่างนี้ไว้จนน้ำจะหมดนะครับ ค่อยมาเติม ค่อยเปลี่ยน มะนาว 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 ยังไม่โตครับ ยังเก็บไม่ได้ แต่ต้นนี้เยอะนะ ต้นนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ มีดอก มีดอกด้วยต้นนี้ ต้นนี้ลูกเยอะนิดนึงนะครับ สวนมะนาว มาดูต้นนี้ นี่ ต้นนี้ก็มีครับ นี่ครับ มีอะไรเนี่ย หอย หอย หอยทำไมขึ้นมาอยู่บนเปลือกมะนาว บนใบมะนาว ตรงนี้มีสองลูก รดน้ำเหมือนกัน นี่ครับ น้ำก็จะค่อยๆหยด ครับ